สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรมาครบ2ตัวบนแม่นๆนะครับ ก็เป็นแนวทางสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณได้2350นะครับ แล้วรางวัลมันออก352 2ตัวบนก็คือ52นะครับมันจะเข้า2กับ5ในงวดวันที่16นะครับมิถุนายนนี้ผมก็จะมาคำนวณแนวทางสูตรนี้นะครับให้ดู ว่ามันได้เลขอะไรนะครับเผื่อบางท่าน อยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับย้อนมาดูวิธีการคำนวณสูตรนี้นะครับจะใช้ หลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบนนะครับบวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่2บวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก2บวก5นะครับ เอามาดูตัวเลขมันใหม่เลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ใช้หลักร้อยบนเลข3บวกหน่วยบนเลข2บวกหลัก10หน้าครั้งที่1คือเลข4บวกหน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง3 9 27บวกร้อยท้ายครั้งที่1คือเลข3และบวก10ท้ายครั้งที่2คือเลข4สูตรบวก1บวก1คงที่3บวก2ได้5 5บวก4ได้9 9นะครับมาบวกอีก27ได้36 36บวกอีก3 39 39นะครับ บวกอีก4 43 43บวก1 44 44ก็จะได้เลข4เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตร บวก1บวก2แล้วบวก5 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก5ได้12 4 5 7 2 4 5 7 2นะครับถ้า นำมาจับเป็นชุด2ตัวเหมือนที่ผมจับให้ในงวดที่แล้วนะครับ นี่นะครับงวดก่อนเนี่ยมันคำนวณได้ นี่นะครับงวดก่อนคำนวณได้2350ผมก็มาจับแยกนะเป็นชุด2ตัวนะครับมันก็จะได้52อยู่คู่หนึ่งนะครับ ในดูงวดนี้นะครับก็จะจับเป็น45นะครับนี่ผมจับ ชุด2ตัวนะครับ จับเป็นชุด2ตัวบนนะครับ ได้45 47แล้วก็42 57 52แล้วก็72กลับตัวนะครับ52เอาแล้ว57เอาแล้ว ก็จะมี54 74 24 75 25 27 1 2 3 4 5 6ของเก่าเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมดูนิดนึง1 2 3 4 5 6นะครับ ครบนะครับยังไม่รวม เลขเบิ้ลนะครับก็คือเบิ้ลตัวมันเองนะครับ รอดูใน วันที่16มิถุนายนนะครับจะเข้าต่อหรือจะหลุดนะครับ เดี๋ยวเขียนตัวเลขไว้ก่อน4572คือเลขที่คำนวณได้นะครับ4572รอดูผลในวันที่16มิถุนายนนะครับ จะมีไหมในนี้เนี่ยนะครับ วิ่งบนนะดูสูตรวิ่งบนเก่า วิ่งบนเก่า วิ่งบนเก่าเนี่ยเราน่าจะได้เลข7นะ โค้งสุดท้ายวิ่งบนตัวเดียวนะครับวิ่งบนตัวเดียวนี่ จะมีเลข7นะครับแล้วก็มีสูตรเก่าที่หลุดไปก็คำนวณได้3กับ7แต่สูตรที่ยังเข้าอยู่คือเลข7นะครับ ดังนั้นในนี้ถ้าเลข7มันมานะครับถ้าเลข7มันมามันก็อาจจะมาคู่กับ72 74 75นะครับดังนั้นในนี้ จะมี72เห็นไหมครับมี72เดี๋ยวผมขีดเส้นใต้เน้นไว้ มี72 74 75ถ้า7มานะครับถ้าหมายถึงว่าถ้า7ไม่หลุดนะ ถ้าสูตรวิ่งบน7ไม่หลุด แล้วคราวนี้ก็มาดูสูตรดับ เมื่อกี้เราคำนวณสูตรดับไปนะ ดับบนทุกหลัก4 6นะครับดับบน4 6ดังนั้นเลข4นี่อาจจะติดดับนะครับ ตัวนี้อาจจะติดดับแต่ก็ไม่แน่นะมันอาจถ้าสูตรดับหลุดมันก็อาจจะมาได้เช่นกันนะครับดังนั้นตัวที่น่าสนใจมี75 57 72 27ไม่รู้จะ มาหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมแค่วิเคราะห์แนวทางไว้ถ้า เลข7มันมา มี75กับ72คือตัวเลขที่น่าสนใจที่สุดนะครับ ย้ำว่าถ้าสูตรนี้ไม่หลุดนะครับ ถ้าสูตรนี้ไม่หลุดแล้วถ้าเลข7ในสูตรวิ่งบนมานะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณ3ตัวที่จะมาจับคู่กับเลข7คือ72 75หรือ74นะครับถ้า4ดับจริงก็จะเหลือแค่5กับ2ที่จะจับคู่เรายังไม่นับรวมเลขเบิ้ล77นะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปเทียบกับสูตรที่ท่านผู้ชมมีนะครับ ว่ามันตรงกันไหมเนี่ยสูตรมาครบ2ตัวบนนะครับบางท่านก็อาจจะมีแนวทางที่แตกต่างกันนะครับย้ำว่าหลายคนก็มีหลายสูตรนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะไม่ได้ดูแค่ช่องผมช่องเดียวนะครับอาจจะดูของช่อง อาจารย์ท่านอื่นอีกนะครับ ดังนั้นก็ลองไปเทียบกันดูนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางที่ดีนะครับ ตัวเลขก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับผมใครชอบสูตรไหนเลือกเอา ช่วงท้ายมาดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย ส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้นะครับสูตรใหม่นี้ผมก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามีสูตรไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาลงให้อีกทีนะครับ ส่วนสูตรมาครบ2ตัวล่างนะหลุดนะครับเดี๋ยวต้องดูสูตรใหม่ก่อนว่า จะลงสูตรไหนให้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวผมดูข้อมูลสูตรวิ่งบนนิดนึงนะเพราะว่าวันก่อนผมทำสูตรข้อมูลวิ่งบนไว้ มันมีเลข12หรือจะเป็น72ไม่ทราบนะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง ข้อมูลก็ ทำเอาไว้ หลายแผ่นนะครับ นี่ถ้าผมจำไม่ผิดวิ่งบนมี12กับ78นะ12กับ78นี่ไปบอกว่าจะออก72นะ ผมดูข้อมูลสูตรนิดนึงดูข้อมูล สูตรวิ่งบนง่ายๆนะครับ นี่สูตรนี้ สูตรวิ่งบนง่ายๆนี่เห็นไหมครับสูตรนี้ได้7กับ8นะครับงวดก่อนเขาเลข5ในหลัก10งวดนี้7กับ8ไม่รู้จะมาตัวไหนจะเข้าหรือจะหลุดไม่ทราบเหมือนกันนะนี่ผมก็ทำข้อมูล ตัวเด่นเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูนะครับแล้วก็จะมีสูตร1 2สูตรวิ่งบนง่ายๆสูตรนี้นี่ งวดก่อนมาเข้าเลข3ในหลักร้อย งวดนี้1กับ2ไม่รู้จะมาหลักไหนนะครับ หรือจะหลุดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับทั้ง2สูตรเนี่ยนะครับ ตอบไม่ได้เลยนะครับ <laughs> จะมาหรือจะไม่มาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมต้องตัดสินใจ เองนะครับต้องตัดสินใจเองบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้นะครับผมวิเคราะห์ไว้บางงวดก็อาจจะตรงบางงวดก็อาจจะไม่เข้านะครับ นี่ผมก็ทำข้อมูลสูตรเก่าไว้คือ12กับ78ส่วนสูตรใหม่เดี๋ยวผมจะ ทยอยลงให้อีกทีนะครับ มันจะเป็นยังไงนะมาดูสูตรมาครบ2ตัวบนมันจะมีแค่7กับ2ตรงนี้เนี่ยที่มัน เหมือนกันนะครับในนี้ไม่มี5ไม่มี4นะครับมีแต่7กับ2เนี่ย หรือมันจะไม่รู้จะมา72หรือ27ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลองดูนะอันนี้ผมแค่พูดไปตามสูตรที่เห็นนะ เดี๋ยวก็ต้องไปรอชุดสรุปอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะงวดนี้ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ